ขอมาด้วยข่าวดีของน้องน้องอุ้ม
อา
ที่หลายๆคนก็ติดตามข่าวมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
น้องอุ้มเป็นพยาบาลที่อยู่ในรถฉุกเฉิน แล้วรถคันนี้ก็ไปเกิดอุบัติเหตุ ในเพจเรื่องเล่าหมอชายแดนเนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความบอกว่าหนึ่งปีที่ผ่านไปกับชีวิตใหม่ของน้องอุ้มตอนนั้นเนี่ยประสบอุบัติเหตุกำลังทำหน้าที่ส่งผู้ป่วยตรงถนนสายแม่สอดอุ้มผาง ตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้ว ก็มีความคืบหน้าว่าได้ถอดท่อที่คอแล้วนะคะ แล้วสามารถหายใจได้เองเป็นปกติแล้ว ได้รับการใส่เครื่องควบคุมการเต้นของหัวใจ เนื่องจากหัวใจเต้นช้าอันเนื่องมาจากความผิดปกติของสมอง แต่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ใบหน้าสวยงามเขาก็ติดรูปของน้องอุ้มเอาไว้ด้วย แล้วเขาบอกสวยงามแบบในรูปนี้เลย สามารถขยับร่างกายด้านขวาได้ทำตามคำสั่งง่ายๆได้อย่างเช่นยิ้ม ชูสองนิ้ว นั่งได้ และกำลังฝึกยืน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก ก็เรียกว่าร่างกายมีการรักษาตัวแล้วก็พัฒนาการขึ้นมากทีเดียว